สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนท่องจำนวนเฉพาะที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคำถาม ท่องจำนวนเฉพาะที่อยู่ตรงข้างหน้านี่ก่อนเลยนะครับ ท่องก่อนได้เลยนะครับ ท่องจำนวนเฉพาะก่อน ที่อยู่ตรงหน้านะครับ นี่คือจำนวนเฉพาะทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองจำนวน ก็คือหนึ่งกับตัวมันเอง เช่นสองก็มีตัวประกอบสองจำนวนก็คือหนึ่งกับสอง อย่างเช่นเจ็ดก็มีตัวประกอบสองจำนวนก็คือหนึ่งกับเจ็ด อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นจำนวนเฉพาะหนึ่งมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะว่ามันมีตัวประกอบเพียงแค่หนึ่งจำนวนคือหนึ่งนะครับจำนวนเฉพาะเนี่ยตั้งแต่เลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ จะมียี่สิบห้าจำนวน จะมียี่สิบห้าจำนวนนะครับ อ่ะ ท่องเสร็จยังครับ อ่ะ ถ้าท่องเสร็จแล้วเรามาดูคำถามนะครับ จำนวนในข้อใดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมด อ่ะ ตอบข้อไหนดีครับ อ่ะ ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะขอระบายสีเหลืองนะครับ สิบเอ็ด ใช่ไหม ดูไปติดแทนทีละข้อ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่ะ ใช่ อ่ะ ใช่ ยี่สิบเก้าล่ะครับ อ่ะ ใช่ สี่เก้าไม่ใช่ครับ เพราะว่าเจ็ดหารลง ส่วนเก้าเจ็ดก็ใช่เป็นตัวสุดท้ายเลย แสดงว่าข้อหนึ่งมันมีสี่สิบเก้าที่ไม่ใช่เราก็ไม่ตอบ ถัดมาข้อที่สอง สิบสาม ใช่นะครับ สามเจ็ด ใช่ หกเอ็ดล่ะครับ อ่ะ ใช่ แล้วแปดสามใช่ไหม ใช่ อืม เพราะฉะนั้นข้อที่สองเป็นจำนวนเฉพาะหมด เราก็ตอบข้อที่สองได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อที่สาม สิบเก้าใช่ไหมครับ อ่ะ สิบเก้าใช่ สามเอ็ด ใช่ สี่สิบเจ็ดล่ะครับ ใช่ แปดเอ็ด ก็ใช่นะครับ โอ้โทษทีครับ แปดเอ็ด ไม่ใช่ เพราะว่าสามหารลง แปดเอ็ด สามหารลง ยี่สิบสาม ใช่ ห้าสิบเอ็ด ก็สามหารลง หกเจ็ดล่ะครับ ใช่ แปดเก้า ใช่นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อสองถูกแล้ว เพราะว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะทุกจำนวนเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับสอบเข้ามหนึ่งนะครับ เพราะว่า รอบกิฟจบไปแล้ว ก็จะมีรอบสามัญอีก ส่วนคนที่ไม่ได้ไปสอบรอบกิฟหรือว่าสอบรอบกิฟไม่เสร็จ เออไม่ติดนะครับ ก็มาดูคลิปนี้เพื่อที่จะได้สอบรอบสามัญติดนะครับ